ครับมื้อนี้อยู่กับช่อง Beauty Channel นะครับมื้อนี้เราจะไปเบิ่งพาไปเบิ่งบรรยากาศการถ่ายโปสเตอร์ใหม่ของปีหน้านะครับจะพาไปแกงแกงเดนเซอร์แต่ละคนนี่สิมีแบบว่าบุคลิกท่าทางจังไดนะเดี๋ยวอุ้มแกงไปไปดูกันเลยครับพี่น้องไป บรรยากาศ
หนูหนู
ถ่ายโปสเตอร์พี่น้อง
เบาแห้งๆนายคลิปนั่น
อายคน
เบาอยู่ในน้ำคว้าเขาเจ้าสิได้ยินสมบัติ
มึงถ่ายคลิปบอก มึงลากถ่ายคลิปบอก
เขินเขิน เขินอีหยังพี่นางมามามาเห็นยัง
ไปไหนมา
เอ้ย ไม่ย่อย
ไปไหนมาอุ้ยกล้องอยากกระดูกสิ เวลาถ่ายน่ะกล้องนิ่งด้วย
ก็แม่จบที่มีเขาเนาะ
ว้ายมิจิมิจิ
อันนี้เรา
มีแต่งตัวสวยมาก
เราเข้าอยู่บอก ตื่นเต้นมากค่ะแม่ใช่ค่ะ
ไปไหนมาเนี่ยถอนแล้วบ่
ถอนแล้วตะมือเศร้า
เดี๋ยวจะถอนน้ำในมือแรงนี่
นั่นดิ
มีสมบ่ สมอยู่บ่
บ่ผสม
เอาปอกแขนผู้ชายก่อน ของผู้ชายปอกแขนนั่นกวางแม่เขาต้องผู้ชายใช่
กล้องแห้งอุ้ม มันอะไรยินมันอุ้มอุ้มอีหลี
ครับบรรยากาศก็ได้โปสเตอร์ครับ มีแต่พวงงาม
บันฮักไล่ไปยังฮักตบไล่ไปทั้งทั้งหลัง
มือกล้องของเราครับ
เนี่ยเดี๋ยว อีหลีกินยังไปไหน อันนี้ทางเหลี่ยมนี่หันขึ้นเหรอเอ็ม
สีสาวเราอยู่อะ
ชอบคือบอกหันลงมาหลัง
เออหันโลกมันสีสวยดี เออใช่
พี่แมนธีรยุทธ์
ครับ
ห้องข่อยห้องข่อย
ถ่ายคลิปพ่อ ป้าหน้าบินเพื่อความโลกแล้วเหรอ
โอ้ ปานปานนั่นอยู่อะยาย
เขียนยิ้มเห็นบ้านมา
ครับพี่แมนธีรยุทธ์ครับ เดี๋ยวเจอกันหลังหานทำย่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 ำไปงานถ่ายคลิปเต็มทีเลยอัดอัด ยูทูบมาตรง ยูทูบแล้ว
ไปตามช่องช่องที่ช่องอะไรนะ
Beauty Channel Beauty Channel พี่น้องครับในรอบปีนี่ปีหนึงพอดีไปลงคลิป
เขาจะเรียกว่าสั่งแล้วก็เรียกว่าหมอสำหรับ
ในบรรยากาศก็จะเป็น กะทิ จนจัดจัดแน่ พี่เมลี่ ไม่ได้ ไม่ได้
เขา
ฮะ
เขา
เขา ยิ้วเขาเอาก็เรียกก็ยังกินไหม
ตั้ง
เอฟ ซี มัน
ตั้งฉันตั้งนาฬิกาปลุกอันหาโมงฉันตื่นขึ้นฉันอันลูกมากินแล้วก็ฉันก็ฉันก็นอนต่อพออยากนอนมาเพราะว่ามื้อเช้านอนหกโมงเช้า วันนี้นี่หูเมื่อขึ้นมาอีกเทื่ออุ้ยตายหาโมงเกียบเที่ยงกูสิแต่งหน้าท่านบนว่าบอดตายตายแล้ว สรุปก็เออมาโอเคกับบ่ได้เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนได้เนี่ย พอรีบมาก
ดีมาก อันนี้ยังคือ กระดุงกระดิ่งกระติ้งเนี่ยนี่ ผัวไปใส่ผัว
ผัวไปแต่งหน้าเอาเมียไปแต่งหน้า
เมียหรือผัว
เมียไปแต่งหน้า
ซุ่มดัก ซุ่มดัก
ไม่ไม่รี่
นะ มึงเบาอีหยังกูไม่ได้ยิน
งามคืองามเนี่ยมื้อเนี่ย
กูฮะ
ฝากติดตามมา
จะทำกันหน่อยนะช่องช่องอุ้มบอก
บิวตี้บิวตี้ชาแนล
เออบิวตี้ชาแนล
ปีปีนึงเลยบ่ได้ลง
อุ้มลุ่มอุ้มลุ่มอุ้มลุ่ม
สิสิเปลี่ยนใหม่อยู่
อุ้มลุ่มชาแนลเลยนะ
อุ้มลุ่มชาแนล
เบิ่งเบิ่งดูหุ่นเนี่ย
ว่าปลายห้าสิบหกคนห้าสิบสี่
ไปได้ยินแต่ใส่มาเดี๋ยวไป ไปได้ยินแต่ใส่มา
ได้ยินจากปากจริง แต่ว่าสั้น บอก
คอสตูมค่ะช่วยมาทำให้
อุ้ยเพื่อนเขาแบบปกติก็ยังหกเจ็ดนิ้วปกติแต่ว่านี่สามนิ้ว
โอ้ยขั้นปานก็บ่ได้เฮ็ด ได้ดูเบิ่งสุดเนี่ย นางงาม บ้านนางใหม่บัดนี้
นั่งไปอย่างไร
เอ๊บเอ๊บเอ๊บ
เกิน หนูน่ะยังขาดสติอีกแล้ว
สิได้เปลี่ยนชุดใดบัดนี้ ได้ได้ได้จักอันสุดล่ะ ประมาณสี่นะมั้ง
เออเป็น เออ ก็น่าจะได้เปลี่ยน
บ่ สิได้ผมยาวบ่มีสุดผมยาวบ่เนี่ย ฮะ นี่ครับ ซื้อน้ำร้อนมาว่านี่
คนดำไงมันบ่เห็น
เป็นน้ำร้อนลวกเมื่อคืนนี่ต้มมาม่า
กินมาม่ามาม่าความใจเทิงตีนเทิงมือเดงจึงพึงถ้าแม่นภูเขาทั้งสีเห็นแดง ยังแต่หนังสีลอกออก
บ่
มาม่าแบบว่าน้ำแบบว่า ร้อนไม่ร้อนถามใจเธอดูแบบว่าเสียบแล้วน้ำพึ่งดีดเสร็จแล้วก็มาใส่มาม่าคิดว่าจะร้อนแค่ไหน ยังแต่หนังจะลอกออกแล้ว
ยังบ่รู้ว่าสิใส่ใส่ชุดหยังบ่ น้องน้ำตาลสวยจังวันนี้
สวยทุกวันนะคะ
อืม
หุ่นดีอะหุ่นดีแบบนี้จัง
ได้ได้จักชุดละมื้อนี่
โซชุดค่ะ แล้วก็ใส่ชุดวาไรตี้เอ้ยชุดเต้ยไหลชุดหนึ่งนะคะนี่ชุดวาไรตี้นะคะ
เมื่อเมื่อนี่จะได้ร้องบ่เพลง
ได้ร้องเพลง
โชว์ผมหน่อยค่ะ เลิศ
ได้ดูหุ่นหน่อย
น้ำตาลสวยมากเป็นเท่าพี่หุ่นเป็นไง
ผู้ชายเราเครื่องเพชรตัวเอง
น้ำตาลหวานเจี๊ยบ
หุ่นเป็นไงเนี่ย
หวานเจี๊ยบหรือหวานหน่อย
ไม่หนูไม่ได้อ้วนซะหน่อย
โอ้ยอีกปีอีกเดี๋ยวก็ลดเลิกก็ลด เช้ากินข้าวได้ยังก่อน
กินเขาได้ ที่เท่าไหร่แล้วที่เท่าไหร่แล้ว
น้องบอกว่าสวยทุกวัน
อืม
ผู้ยิ่งร่วมบอกผู้ยิ่งร่วมไหนจะเบิดได้คิดว่า
อันนี้
รวมก็นั่ง
เดนเซอร์ขี้เราบ่เนี่ย
สี่ก็ได้
ขี้เราบ่เนี่ย
อะไรนะไม่ได้ยิน
แดนเซอร์ขี้เราบ่เนี่ย
ไม่ใช่เขาแค่กินเป็นบางเวลาเฉย
บางเวลานี่คือเสาเที่ยงแรงบ่
มันมีงานซุมือ
มันเงินมีงานสุข
มาเสียเสียเสียว่าหันนี่มาอยู่ข้างหลัง
งามอยู่งามอยู่งามอยู่มื้อนี้
เสียไม่แอน
แก้ว
เจ็ดผู้ชาย
เป็นแต่ได้ไหมอยู่
ไปไป
ไม่กวดบอก
ไม่นะสาม
การเกียร์ที่กับการอยู่ก่อน
เอา
ว่ายัง
ไม่อย่าง
ใหม่ซีบอก
เสียน
เอาละพี่น้องเอาห้องมาถ่ายบรรยากาศพอหอมปากของคอพอสำนีนะครับเนาะเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับผม